นี่แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูเป็นคันที่2นะครับต่อจากพระเอกของเราคันแรกนะเจ้า XCD นู้นแกไปจอดอาบแดดอยู่ตรงนู้นก่อนนะครับรอคิวมานะครับเข้าคิวคันต่อไปคันนี้นะครับเป็นของ FC ที่อยู่อำเภอหนองกี่ที่พี่ต่ายจะไปส่งมอบในวันพรุ่งนี้ก็เรียกว่าส่งมอบฟรีๆกันถึงบ้านเลยทีเดียวฟรีคือไม่มีค่าใช้จ่ายในการส่งมอบนะแต่ว่ารถต้องซื้อนะถึงจะไปส่งให้ได้นะครับเจ้าคันนี้นะ เป็นตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด M สีขาวมุกเรียกได้ว่ามันท็อปสุดแล้วนะครับในเครื่องจุด9มาพร้อมกับสีขาวมุกใหม่ก็คือเจ้าขาวมุกโดโรไมนั่นเอง FC ถามว่าพี่ต่ายครับเครื่อง 1.9 เกรด M ไหมมีไหมมีนะครับแต่ว่ามันมีเครื่อง 3.0 มาก่อนพี่ต่ายก็เลยถ่ายให้ดูแต่ด้วยดีกรีของมันนะครับที่เป็นถึงตัวท็อปเหมือนกันเราก็ต้องมาถ่ายแยกให้อีกทีนึงนะครับเจ้าตัวเกรด M 1.9 คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 1,040,000 บาทถ้วนนะ 1,040,000 บาทนะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by LED มันพิเศษตรงที่ว่ามันสามารถตั้งเปิดปิดอัตโนมัติได้ยังไม่รวมถึง การที่มันปรับไฟหน้าได้มากอีกถึง 4 ระดับนะครับไฟเลี้ยวนะจะอยู่ด้านล่างนั่นเองโอ้ยสวยงามน่าเปิดใช้มากๆเลยนะแล้วทีนี้มันจะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับพร้อมกับเบ้าไฟตัดหมอกใหม่สีเทาโหฝนตกหนักหมอกลงจัดไฟตัดหมอกช่วยได้นะแต่ว่าถ้ามันไม่มีอะไรก็ไม่ต้องเปิดนะครับอันนี้ก็จะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยอีกหนึ่งอย่างที่พี่ต่ายชอบมาก็คือเจ้าเซ็นเซอร์นะครับด้านหน้ามันจะมีทั้งหมด4ตัวด้วยกันเรียกได้ว่าโอ้โหแจ้งเตือนถี่ยิบเลยถ้ามีวัตถุที่เข้าใกล้นะครับแล้วสายตาเรามองไม่เห็นนะตัวกระจังด้านหน้าของเขานะครับก็จะมีตัว Kevlar มาให้เขาเคลือบมาให้จากโรงงานนะตัวตะแกรงของเขามันก็จะเป็นลายนอนแบบนี้ตัวนี้นะครับเกรด M ตัวนี้มันจะเป็นของปี 2022 อย่างไม่ต้องสงสัยสังเกตได้จากนะ ตัว กระจังหน้านะครับมันจะมาในโทนสี two-tone นะครับเป็นสีโครเมียมแล้วก็สีเทานั่นเองคงความหรูหราสุดๆด้วยโลโก้ของ Isuzu สีโครเมียมนั่นเองนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวจะมีการทำความสะอาดอีกรอบนึงนะครับเพื่อที่ส่งมอบวันพรุ่งนี้เจ้าตัว M โอเคแหละด้วยความที่มันเป็นตัวท็อปราคา 1,040,000 บาทก็ไม่แพงถือว่าราคาน่าจับต้องมากๆนะครับเอาไปเลยระบบความปลอดภัยเบรก ABS ถุงลมนิรภัยนะครับอันไม่ใช่คู่หน้านะมันมา 6 จุดไปเลยนะครับราคาล้านนะครับแล้วก็ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันโอ้โห ครบสุดๆนะครับสมแล้วที่เป็นดีกรีของตัวท็อปทีนี้เรามาดูด้านข้างกันบ้างเราก็จะมาเจอล้อแม็กไลท์ไมสปอร์ตนะครับบันไดข้างนะครับที่ถูกติดตั้งมาจากโรงงานแล้วก็คันนี้นะถึงมันจะเป็น รถปิกอัพที่มันมีเขาเรียกว่า size big เลยนะครับคือปิกอัพเป็นรถปิกอัพที่มีความใหญ่มากๆกว้างขวางมากๆนะนั่งได้สะดวกสบายนะครับแต่ทีนี้เวลามันเดินทางไกลก็สะดวกแต่เวลาที่มันจะเข้าไปจอดตามห้องตามห้างนะครับมันก็เข้าไปได้ง่ายมากนะเพราะมันมีวงเลี้ยวแค่ 6.1 เมตรเท่านั้นเองทีนี้เรามาดู Max Line Sport ใหม่นะครับเป็น Max ตัว Y สี two-tone ก็คือมันจะเป็นตัว Max ปัดเงานะแล้วก็จะเป็นสีเทาด้านข้างโอ้โหนี่พอเรามองไปข้างในนะครับตัวนี้มันก็จะเป็นคาลิปเปอร์แบบลูกสูบคู่นะทำงานคู่กับเจ้าตัวจานเบรกขนาดใหญ่ทำให้เจ้าตัว M คันนี้หยุดได้อย่างมั่นใจแล้วก็มีความปลอดภัยเอ๊ะจากตัว Max เข้าไปเบรกได้ยังไงเอ้าอันนี้ก็มาดูกันบ้างนะครับยางที่ให้มาก็ต้องบอกว่า มาพร้อมกับเจ้าตัวยาง Bridgestone 265 60 18 เรียกได้ว่าโหแกมยางขนาดนี้นะครับให้ความนิ่มนวลอย่างแน่นอนทีนี้ระบบการสะเทือนด้านหน้านะก็จะเป็น coil spring นั่นเองโอ้นี่เหมือนรถเก๋งเลยนะมีเชสซีขนาดใหญ่ให้ด้วยตัวบันไดข้างนะครับถูกออกแบบแล้วก็ติดตั้งมาจากโรงงานตัวนี้จะมาในโทนสี two-tone นะจ๊ะด้านบนก็จะเป็นสีดำด้านล่างก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเองเอาทีนี้เรามาดูเจ้าตัวกระจกมองข้างกันบ้างเห็นไฟเลี้ยววิบวับวิบวับนะครับน่าใช้จริงๆเจ้าตัว M นี้นะครับมันจะมาพร้อมกับกระจกมองข้างที่ถูกปรับแล้วก็พับด้วยไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวแบบ LED ด้านข้างสัญลักษณ์ของตัว Highlander นะครับยังคงเอกลักษณ์ของความหรูหราด้วยตัวหนังสือ Isuzu Highlander แบบโครเมียมนั่นเอง <laughs> ไม่มี Isuzu นะมีแต่ Highlander ใบปัดน้ำฝนนะนอกจากมันจะเป็นแบบ built-in ด้วย มันยังทำงานอัตโนมัติได้ด้วยเรียกได้ว่าขับรถไปฝนตกกระทันหันบึ้มบั้มบึ้มบั้มนะครับมันก็ปัดให้เลยทีเดียวอันนี้มาพร้อมกับกระจกบังลมหน้าแบบ IR Cut นะครับกระจกตัวนี้มันทำหน้าที่ในการกรองรังสี UVA UVB อีกด้วยแล้วก็เสาอากาศนะครับก็จะเป็นเสาอากาศที่ออกแบบให้เข้ากับเจ้าตัว M ตัวนี้โดยเฉพาะเลยอันนี้เขาติดฟิล์มนะเขาเลยมาแปะๆไว้เดี๋ยวจะไปแกะออกมันก็ไม่แกะให้นะแม็กเอ้ย <laughs> ทีนี้นะครับ ตัวกันศาสตร์อันนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็ตัวนี้นะครับด้วยความที่มันเป็นโครเมียมนะพี่ต่ายอยากให้มันดูหรูขึ้นบีก็ติดจานรองมือเปิดให้เลยเรียกได้ว่าโอ้โหเล็บจงเล็บจิกก็ไม่มีรอยนะครับตัวจานรองตัวนี้มันจะกันไว้มาพร้อมกับเจ้าตัวสวิตช์ที่สามารถกดเปิดปิดประตูได้จากตัวนี้เลยนะเราไม่ต้องกดรีโมทรีโมทอยู่ที่กระเป๋ากางเกงนะครับเราก็กดตัวนี้แล้วก็เปิดเข้าไปได้เลย ทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูเต็มๆกันบ้าง เจ้าตัว M นะครับมันก็จะมาพร้อมกับกระบะท้ายที่มีขนาดใหญ่นะที่พี่ต่ายจะพาไปดูว่ามันใหญ่ขนาดไหนเจ้าตัวล้อแม็กซ์นะครับด้านหลังเนี่ยมันก็จะเป็นไซส์เดียวกันกับเจ้าตัวด้านหน้านั่นแหละเป็นลายเดียวกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันสลับกันได้ทั้ง4ล้อเลยระบบการสะเทือนนะครับของตัว M มันจะใช้แหนบเหนือเพลาแหนบมันจะมีแค่3ตัวเองนะ3แผ่นเองด้านบนยาวสุดเรียกได้ว่าให้ความนิ่มนวลแล้วก็ยืดหยุ่นสูงมากๆเห็นเชสซีเขาไหมโหสุดยอด ตัวยางอะไหล่นะครับมันก็จะมาพร้อมกับยางอะไหล่ขนาด18นิ้วถึงมันจะเป็นตัว M นะแต่มันก็เป็นล้อกระทะเด้อ <laughs> ทีนี้เรามาดูกระบะท้ายกันบ้างนะครับกระบะท้ายตัวนี้พี่ต่ายก็ติดตั้งกระบะ liner เข้าไปเรียกได้ว่าด้วยความที่มันมีความใหญ่ขนาดนี้อยากใส่อะไรก็ใส่เข้าไปบรรทุกได้แบบจุใจเลยทีเดียวถึงมันจะเป็น4ประตูก็เถอะตัว ไล่ฝ้ากระจกด้านหลังมาให้นะครับที่มีตัวไอ้พลาสติก wrap ตัวนั้นก็จะเป็นไฟเบรกดวงที่3นะเรียกได้ว่ามันอยู่จุดสูงสุดเพราะฉะนั้นเวลาที่มันเบรกนะครับรถคันหลังจะต้องเห็นมันเป็นอันดับแรกแน่นอนเรียกร้องความสนใจไม่ให้เขาชนท้ายนั่นเองทีนี้เรามาดูด้านท้ายกันบ้างด้านท้ายเนี่ยปั๊มลมเริ่มมาแล้วฝั่งตรงข้ามฝั่งฮีโน่ปั๊มลมเริ่มมาแล้วนะครับไฟท้ายของเขาเนี่ยมันจะมาในโทนแบบรมดำนะลักษณะแบบนี้เลยมันให้อารมณ์ที่สปอร์ตนะแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นหลอดแบบ LED ด้วยนะครับมันจึงเพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกนี่สัญลักษณ์ของตัว M ว่าชั้นเนี่ยโอ้สุดของรุ่นสุดของรุ่นนะครับถ้าเป็นโรงเรียนถ้าเป็นห้องเรียนก็ที่หนึ่งที่หนึ่งของรุ่นนะคุณนะที่หนึ่งของรุ่น <laughs> ตัวกันชนท้ายนะมันจะเป็นแบบ built-in มันจะมีเซ็นเซอร์มาให้อีก4จุดนะหูยสุดยอดจริงๆเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่หัวล้านใฝ่ฝันอยากจะได้ครอบครองมากๆเลยเดี๋ยวดูเลขเครื่องลูกค้าแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่เอาเนาะนะได้รางวัลที่1ก็เดี๋ยวจะดาวสัก 300,000 ที่เหลือเก็บตังค์ไว้นะครับนี่เป็นยังไงกันบ้าง ก็เดี๋ยวน้องเจริญไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวไปต่ายติดสติ๊กเกอร์มหามงคลให้วันพรุ่งนี้รอออกแล้วค่อยติดเนาะเดี๋ยวไปส่งให้ที่บ้านโอนเงินมาเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูภายในกันบ้างไปว่าเกรด M ตัว 1.9 เขาจะเป็นยังไงมาแล้วก็ทีนี้นะครับก็จะถึงนาทีที่ระทึกใจแล้วนะเพราะว่าใกล้จะจบคลิปแล้วสิ่งที่เราจะไปดูกันตอนนี้พร้อมๆกันก็จะเป็นภายในของเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด M คันนี้ราคา 1,040,000 บาทสีขาวมุกโดโลไมต์นะครับแผงด้านข้างประตูก็มีขนาดที่ใหญ่นะครับเปิดขึ้นลงได้สะดวกบุนุ่มมาให้นะครับด้วยหนังเดินด้วยด้ายสีเทาเรียกได้ว่าเขาคงความสุขุมนุ่มลึกจริงๆนะเจ้าเกรด M นี้ที่ใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรจัดมาให้ลำโพงมีมาให้นะครับแล้วก็ตัดไปด้านล่างบริเวณพื้นห้องโดยสารของเขาก็จะมาพร้อมกับพรมสีดำพี่ต่ายยังไม่ได้ปูยางให้นะครับแล้วก็จะมีเจ้าตัวป้าย Isuzu New D-Max นะเดี๋ยวมันจะมีบางสาขาถามหาแต่ว่าฉันก็ไม่บอกหรอกว่ามันอยู่นี่ เราจะยึดเป็นของเราซะสาขาบุรีรัมย์นอกเมืองให้มันหาไปนะทีนี้เรามาดูภายในห้องโดยสารนะครับเจ้าเกรด M คันนี้ถูกออกแบบให้มีความหรูหราและก็กว้างขวางไม่แพ้รถเก๋งที่มีราคาแพงๆเลยเริ่มจากตัวนี้ละกัน เบาะหนังทรงสปอร์ตนะครับโอ้โห นี่นะครับมันเป็นสีดำเดินด้วยด้ายสีเทานะครับแล้วก็ตัวนี้มันจะมีตัว พักแขนมาให้มันจะใส่ที่ใส่ขวดน้ำได้ด้วยนะแล้วก็ ผ้าบุหลังคานี่เฮ้ยผ้าบุหลังคามันจะมาในโทนสีเทานะมันจะไม่ใช่สีดำเหมือนพวก X Series เพราะฉะนั้นโอ้มันแยกสัดส่วนแยกเกรดกันชัดเจนเลย ไฟส่องหลังไฟส่องสว่างนะครับมันก็มีมาให้2จุดนี่ลำโพง surround sound มีมาให้ตัวมือจับนะครับเวลาที่เรานั่งไม่เมื่อยไม่รู้ทำอะไรก็เอามือโหนเล่นก็ได้นะไม่เป็นไรนะครับมันรับน้ำหนักได้อันนี้ก็จะมีมือจับที่ช่วยให้เราเข้ามาในห้องโดยสารได้สะดวกแล้วก็ตัวนี้มีที่ เกี่ยวสัมภาระให้นะครับตัวใส่เอกสารนะครับช่องใส่เอกสารอะไรเงี้ยก็มีมาให้ตัวเกรด M นะครับมันมีแอร์ด้านหลังมาให้นี่เพราะฉะนั้นนะครับหน้าหนาวไม่เท่าไหร่หน้าร้อนนี่ก็ไม่ต้องทะเลาะกันอีกต่อไปแล้วนะครับเปิดเย็นสบายของใครของมันที่ชาร์จแบตเตอรี่มีมาให้โอ้ยเห็นป้าย New D-Max แล้วสะใจ <laughs> เดี๋ยวมันต้องมีคนหา <laughs> ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างแผงประตูด้านหน้านะครับก็จะมีการบุนุ่มมาให้แล้วพิเศษตรงที่ว่าเฮ้ยฝั่งของผู้ขับขี่เนี่ยเขาจะมีสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าสีดำ piano black แล้วมันก็สามารถควบคุมได้ทุกบานเลยนะครับคือเป็นศูนย์สั่งกลางเลยศูนย์สั่งการเลยของผู้ขับขี่เนี่ยตัวเกรด M มันพับกระจกด้วยไฟฟ้านะ ตัวนี้ปรับตัวนี้กดพับนะครับกระจกมันจะหุบเข้าหาตัวรถเวลาที่เรากดตัวนี้อย่าเอามือไปหุบมันเล่นนะ <laughs> ทีนี้เรามาดูเบาะนั่งคู่หน้ากันบ้างกันต้องบอกว่าโอ้โหมันมาพร้อมกับเบาะหนังทรงสปอร์ตของปี 2022 เลยก่อนจะไปถึงเบาะหนังนะครับเจ้าตัวนี้นะมันสามารถปรับระดับด้วยไฟฟ้าได้มากถึง 8 ทิศทางโอ้โหเรียกได้ว่าละเอียดยิบใส่ใจมากๆนะครับของสรีระของผู้โดยสารเนี่ยขาสั้นขายาวนะครับก็สามารถปรับเอาได้ตัว M เด้อมันจะมีแค่ออโต้เพราะฉะนั้นออโต้มันจะมีเบรกกับคันเร่งแค่นั้นนะครับเจ้าตัวเบาะนะ เบาะหนังทรงสปอร์ตตัวนี้มันมาพร้อมกับเจ้าตัวเทคโนโลยี Coolmax เห็นไหมครับเขาจะมีตัวหนังสือ Coolmax ก็มันเป็นลักษณะที่ว่าเฮ้ยฉันไม่สะสมความร้อนนะหรือว่าลดการสะสมความร้อนนั่นแหละมันทำให้เวลาที่เรานั่งตูดเราไม่ชื้นหลังเราไม่แฉะนั่นเองอันนี้ก็พูดเข้าใจตรงๆเลยละกันตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นตัวบุนุ่มมาให้เดี๋ยวจกหากุญแจนิดนึงนี่เจ้ากุญแจเกรด M มันจะไม่เหมือนรุ่นทั่วไปนะมันจะมีไอ้เจ้าตัวปุ่มครึ่งวงกลมอะข้างบนเห็นไหมเดี๋ยวให้ดูเนี่ย เวลาเรากดล็อกประตูนะครับแล้วก็กดตัวนี้ อีกหนึ่งครั้งนะมันจะสตาร์ทรถด้วยรีโมทได้นะครับแต่ทีนี้เวลาเรา เปิดเข้ามานะครับมันก็จะดับคืนมันมีเหตุผลของมันแหละเราเปิดแอร์ไว้เนี่ยเปิดแอร์ไว้ให้แอร์มันทำงานไว้เข้ามาในห้องโดยสารมันก็เย็นเลยไง สตาร์ทมาอีกทีนึงก็ไม่เป็นไร <laughs> มีบอกเลยนะตัวนี้นะครับจะเป็นตัวคอนโซลด้านหน้าของเขาก็จะมีบุนุ่มมาให้นะครับลักษณะการบุนุ่มมันก็จะเดินด้วยด้ายสีเทาสุดๆไปเลยตรงที่เขาจะมีหน้าจอขนาด 9 นิ้วพร้อมระบบนำทางพี่ต่ายเคยลองใช้ดูแล้วโอ้สะดวกมากๆมันมีเขาเรียกว่าแผนที่เป็น3มิติให้ด้วยนะลองใช้ดูนะครับแล้วก็ ลำโพงมันจะมีมากถึง 8 ตัวแล้วก็รองรับพวกสมาร์ทโฟนได้ไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS แอร์นะครับเป็นแอร์ดิจิตอลแยกอุณหภูมิด้านซ้ายด้านขวาด้วยมาพร้อมฮีตเตอร์ที่สำคัญนะครับมันจะมีที่กรองฝุ่น PM 2.5 ให้ด้วยฟิลเตอร์แอร์มันสามารถกรองได้แล้วตัวนี้นะครับเกียร์เกรด M นะครับไม่ต้องถามหาเกียร์ธรรมดาเกรด M จะมีเฉพาะเกียร์อัตโนมัติเท่านั้นมันจะมาพร้อมกับโหมด Revtronic เราสามารถเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดาได้เพื่อการขับขี่ที่เร้าใจมากยิ่งขึ้นตัวพวงมาลัยนะครับมันก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัย power นะมันมีความเบาควบคุมทิศทางได้ง่ายแล้วก็มันมีทรงสปอร์ตนะครับเวลาเราจับมันก็กระชับมาพร้อมกับ multifunction นะครับด้านขวาก็จะเป็นเจ้าตัว Cruise Control ควบคุมความเร็วได้จากพวงมาลัยเลยอุ้ยสบายจริงๆด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว ฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับที่เห็นแหกปากอยู่ตรงนี้ <laughs> มันไม่ใช่ว่าให้ตะโกนนะก็คือมันเป็นตัวสั่งด้วยเขาเรียกว่าฟังก์ชันสั่งงานด้วยเสียงนะครับแต่เราต้องเชื่อมต่อโทรศัพท์ก่อนนะตัวมาตรวัดนะครับมันจะมาแบบ Super Vision คือมันจะสามารถปรับระดับแสงได้ให้เหมาะสมกับสายตาเรา หน้าจอ Smart MID ก็ใหญ่ถึง 4.2 นิ้วเลยทีเดียว เรียกได้ว่าโห มันบอกข้อมูลการขับขี่ได้ครบเลยนะ ความเร็วตำแหน่งเกียร์น้ำมันเชื้อเพลิงโอ้ยสุดๆ ไปเลยเจ้าตัวเกรด M คันนี้ 1,040,000 บาทนะครับทวนราคาให้อีกหนึ่งรอบ อันนั้นก็จะเป็นพี่ออสนะที่แกชอบซื้อกระดูกไม้หมาแล้วไปได้ซื้อโครงไก่มาหมามันก็มารอคนละคนกันเว้ย <laughs> ฉันไม่ให้กิน <laughs> นะครับทีนี้เรามาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะเจ้าตัวเกรด M มันจะมีให้ลูกค้าเลือกอยู่ 2 เครื่องยนต์ด้วยกันนั่นก็คือเจ้า 3.0 นะครับเครื่องบล็อกใหม่หรือนะครับสามารถเลือกความประหยัดได้โดยเจ้าเลือกเจ้า 1.9 Gen 2 นะเครื่องตัวนี้ถูกพัฒนาในเรื่องของประสิทธิภาพต่างๆนะครับจนถึงขีดสุดแล้วมีความไว้วางใจได้แล้วนะ อันที่จริงมันก็วางไว้จะได้ไว้วางใจได้ทุกรุ่นนั่นแหละรถของ Isuzu นะตัวนี้นะครับมีขนาด 1,900 ซีซีให้แรงม้าสูงสุดถึง 150 แรงม้า มีเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับเป็นแบบแปรผันนะเรียกได้ว่าตอบสนองทุกย่านความเร็วเลยทีเดียว ทีนี้แรงบิดนะครับมันจะอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร โอ้เครื่อง 1.9 ประหยัดน้ำมันประหยัดภาษีโอ้มันน่าจับจองเป็นเจ้าของจริงๆ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเจริญสิริสาขานะครับที่เลือกรถที่ถูกใจแล้วก็หัวร้านแอบหมายปองไว้แต่ยังไม่มีทุนนะโอเค <laughs> ตอนนี้ก็จบแล้วจะ8โมงแล้วเนี่ยขอให้ FC ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนนะครับเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ